แจ้งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาและทางรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเขาก็เปิดให้แล้ว อันที่สองก็ซึ่งเยียวยาซึ่งก็ได้เสนอเรื่องเยียวยาไปกระทรวงแรงงานและก็ประกันสังคม
คุ้มครองสิทธิเสรีภาพที่ดูแลเรื่องไกล่เกลี่ยเนี่ยก็เร่ง
นะครับ วันนี้ผมก็จะให้ท่านดูสิ่งที่อยู่เพราะที่เหลือนี่จะได้สิ้นสุดประมาณเดือนมีนาคม
เอ่อเร็วๆนี้เราก็เร่งเรื่องโควิดตอนนี้ก็เข้าใจดีว่า พวกเราที่อยู่วงการ ดนตรีใช่ไหมตอนนี้เราเป็นดนตรีวงการบันเทิง ซึ่งก็เป็นต้องยืดเวลาเอาหน่อยคนพอไหวก็รีบใช้หนี้ไปหมดหมดดีกว่านะเพราะหนี้ที่มีอยู่มันก็มีต่อไปไปทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นงานนำร่องที่ครั้งแรก
ทางสถาบันเขาจะไม่รับไกล่เกลี่ยเขาบอกว่าให้เรารอหมายศาลที่บ้านหรือรอหนังสือ ซึ่งเราต้องรอเอกสารตัวนั้นอ่ะเพื่อเพื่อนำมาไกล่เกลี่ยซึ่งหนูว่ามันช้าไป
ครับ
ค่ะแล้วส่วนอันที่สองของหนูเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่กรมบังคับคดี อันนี้เป็นเรื่องของที่บอกว่าพี่พี่ชายนะคะติดหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วก็มีการที่บังคับคดีเอาที่ที่เป็นส่วนรวมของพี่น้องไปซึ่งตรงนั้นอ่ะเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งทนาย
เราต้องการก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยพวกท่านเนี่ย เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้สะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม หรือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ได้ เข้าไปในนั้นปั๊บนะมันจะได้ขึ้นมาเรื่องขอไกล่เกลี่ย ยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ย ท่านก็พิมพ์ข้อมูลเข้าไปแล้วก็ส่งเสร็จครับ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ได้ครับพิมพ์
โครงสร้างหนี้ซึ่งเราปรับมาแล้วรอบหนึ่ง แต่เขาบอกว่ายังไม่มีโครงการ ทางไฟแนนซ์โทรมาทวงอ่ะตอนนี้ยังค้างค่างวดอยู่ประมาณสองหรือสามงวดนี่แหละค่ะแล้วจะมีวิธียังไงบ้าง
มันเป็นมัดมือชกเลยข้อสองก็ขอฝากกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ มันจะมีหากจำเลยผิดนัดชำระงวดหนึ่งงวดใดหรือชำระไม่ครบงวดให้ถือว่าจำเลย
เดี๋ยวเจ้าที่ติดต่อไป พอระบบเข้ามาปุ๊บเราก็ติดต่อกันได้แล้วนะครับ
แบ่งเดี่ยวคนแรกเดี๋ยว
ตามหมายไปที่บ้านนะครับเขาเรียกว่าพร้อมแล้ว ก็จะมีสิบหกรายการนี้ ถ้าสิบหกรายการนี้เป็นเจ้าหนี้ของใคร ไปเจอที่ประเทศบางนา เลขที่สัญญาที่บริษัท ที่เราจะเชิญให้เราเชิญมาก็เชิญได้